โครงการประชาสัมพันธ์ มาตรการการแก้ไขปัญหา โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภาครัฐช่วยเกษตรกรชาวลำพูนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 กระจายผลผลิตลำไยสดและลำไยอบแห้ง ลำไยเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดลำพูน มีพื้นที่เพาะปลูก 270,000 ไร่ ในปี 2563 จังหวัดลำพูนมีผลผลิตลำไยในฤดูกว่า 140,000 ตัน มีการบริหารจัดการแบ่งเป็นบริโภคสดร้อยละ 30 นำไปแปรรูปร้อยละ 70 ในห้วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นห้วงที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยออกจำหน่ายแต่เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 แพร่กระจายไปทั่วโลก ทำให้การส่งออกลำไยประสบปัญหา เนื่องจากผู้รับซื้อชาวต่างชาติมีจำนวนลดลง รัฐบาลจึงกำหนดมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรในการกระจายผลผลิตไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ กระทรวงพาณิชย์โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำพูนได้นำผู้ประกอบการและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนำลำไยลำพูนกระจายไปยังพื้นที่จังหวัดภาคใต้ ณ จังหวัดสงขลา ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการ จับคู่ทำบันทึกข้อตกลงทางการค้าจำนวน 4 คู่การค้า ทำให้สามารถจำหน่ายลำไยสดและลำไยแปรรูปปริมาณ 140 ตัน มูลค่าเกือบ 10 ล้านบาท
ทางสงขลาจะมีเขตติดต่อนะคะที่ ลงทางภาคใต้มาเลเซียก็จะเป็นเป้าหมายหนึ่งที่จะให้มีการรณรงค์แล้วก็บริโภคลำไยของภาคเหนือซึ่งมันไม่ใช่แค่ผลสดอย่างเดียวเพราะนั้นจะมี Product อื่นๆที่ แปรรูปจากลำไยเนี่ยค่ะอีกมากมายไปให้ประชาชนชาวภาคใต้ได้เห็นได้ชิมแล้วก็จัดสินค้าลงไป ขายด้วยแล้วก็ให้เขาได้เห็นศักยภาพการแปรรูปของลำไยด้วยว่ามีหลากหลายอันนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะบริโภคลำไยของจังหวัดบ้านเรานะคะ
ส่วนการส่งเสริมการกระจายผลผลิตลำไยจากสถาบันการเกษตรออกนอกแหล่งผลิตกรมส่งเสริมสหกรณ์โดยสหกรณ์จังหวัดลำพูนได้ดำเนินมาตรการสนับสนุนสถาบันการเกษตรส่งลำไยสดไปยังสถาบันการเกษตรนอกพื้นที่โดยสนับสนุนค่าบริหารจัดการและส่งเสริมการบริโภคลำไยสดผ่านช่องทางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าตลาดสินค้าออนไลน์และการสั่งซื้อทางไปรษณีย์ซึ่งสามารถกระจายผลผลิตสู่ตลาดได้อีก 3,000 ตัน
โดยรวมแล้วในส่วนของสถาบันเกษตรกรที่จะดำเนินการนี้ก็จะประมาณอยู่ 2,000 กว่าตัน เพราะว่าเรามีหลายตลาดที่เราจะดำเนินการไม่ใช่แค่ตลาดที่เป็นเครือข่ายสหกรณ์แต่เรามีตลาดที่เป็นคู่ค้าไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าโมเดิร์นเทรดทั้งหลายนะคะรวมถึงตลาดช่องทางตลาดไปรษณีย์ซึ่งในส่วนของจังหวัดลำพูนเองเราก็มีช่องทางตลาดนี้และก็ตลาดออนไลน์ทั้งหมดก็โดยรวมแล้วก็คิดว่าปริมาณผลผลิตที่จะออกสู่ตลาดโดยสถาบันเกษตรกรก็ประมาณอยู่ที่ 2,000 กว่าตันนะคะโดยรวม
การดำเนินมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐจึงช่วยให้เกษตรกรสามารถจำหน่ายผลผลิตลำไยได้ตามเป้าหมายหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 และนี่เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ภาครัฐได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อให้มีการดำเนินชีวิตตามวิถีใหม่ต่อไป